สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็สิมางานแข่งขันของลูกสาวอยู่ในโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวติดตามมาเบิ่งนำกันเนาะบรรยากาศอยู่ในโรงเรียนตอนเพิ่นแข่งขันกัน อันนี้ก็มากับน้องสาวเนาะ สบายดีเด้อทางน้อง โดย เดี๋ยวตามมาเบิ่งนำกันเนาะ
จับป้ายโดยนางพิมพิญาวิรวันห้องมหกหนึ่ง ต่อไปแม่นขบวนธงชาติและธงทิวของ น้องนักเรียนมศบ้านพีน
จับธุงชาติโดยท้าวชาตินำภาพรห้องเจ็ดหนึ่งและจับธุงขามโดยท้าวสุขสาครอาโนไทยห้องมหกหนึ่งเป็นนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนมศบ้านพีน ตามมาด้วยคำขวัญของโรงเรียนมศบ้านพีนสอนดีเรียนเก่งเร่งใส่ระเบียบวินัยใส่ใจพัฒนาพร้อมกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีตีต้านปรากฏการณ์หย่อท้อคือคำขวัญโดยนางเลไลสารคำห้องเจ็ดหนึ่งและนางจินดาเหรียญทนอีสานห้องเจ็ดหนึ่ง
ตามมาด้วย ป้ายสามข้อแข่งขันของโรงเรียน หนึ่งสอนดีเรียนเก่งสองต้านปรากฏการณ์หย่อท้อของโรงเรียนสามสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในโรงเรียนถือป้ายคำขวัญโดยนางเกิดศรีวิไลห้องมหกหนึ่งและนางเพชรชาปาวีห้องมหกหนึ่ง
ตามมาด้วยสามป้ายลักษณะของการศึกษา หนึ่ง ลักษณะชาติ สอง ลักษณะวิทยาศาสตร์และทันสมัย สาม ลักษณะมหาชน โดยนางเอมมี่แก้วมณีวันห้องมสี่สองและนางจีน่าเพ็งชมพู่ห้องมสี่สอง
ตามมาด้วย ห้าหลักมูลศึกษาหนึ่งคุณสมบัติศึกษาสองปรัชญาศึกษาสามเหตุการณ์ศึกษาสี่พละศึกษาห้า ศิลปะศึกษาถือป้ายโดยนางสุขดา หะไซสมบัติห้องมหาหนึ่งและนางปียาทองสุพรรณห้องมสามหนึ่ง
ตามมาด้วยขบวนน้องนักเรียนชั้นมเจ็ดคำขวัญกีฬาเสริมคุณค่าให้ชีวิต จับป้ายห้องโดยนางไหมไทยทองสุพรรณครูประจำห้องมเจ็ดอาจารย์ธีรพรศรีสะเกษคำม่วน
ตามมาด้วยขบวนน้องเรียนชั้นมหกคำขวัญอยากเหือที่อาบหน้าสอนให้หู้ค่าของกฎหมาย จับป้ายห้องโดยนางมินตาวงในใสผู้ประจำห้องมหกหนึ่ง อาจารย์ ปัญญาโอริยวงศ์
ตามมาด้วยขบวนน้องนักเรียนชั้นมห้า คำขวัญแสงสว่างของโลกคือดวงอาทิตย์แสงสว่างของชีวิตคือการศึกษา จับป้ายห้องโดยนางลุงนภาพรจันทวีทรัพย์ห้องมห้าหนึ่งครูประจำห้องมห้าอาจารย์ลินดาพรหมสุภา
ตามมาด้วยขบวนน้องเรียนชั้นมสี่ คำขวัญเฮียนดีมีวินัยห่างไกลสิ่งเสพติด จับป้ายห้องโดยนางไอคำพงผักดี ห้องมสี่สอง ครูประจำห้องมสี่หนึ่งอาจารย์ตุ๊กตาสีพันเครือ และห้องมสี่สองอาจารย์ลิต้าอินโซลา
ตามมาด้วยขบวนนอกนักเรียนชั้นมสามคำขวัญสามัคคีมีน้ำใจ ใส่ใจคนฮักเรียน จับป้ายห้องโดยนางเนยไสยราชห้องสามสอง
แล้วมีแฮงเนาะ
ครูประจำห้องมสามหนึ่งอาจารย์ดวงฤทัยเพ็งจันทร์และห้องมสามสองอาจารย์รัชนี
มันเป็นอะไร ทั้งเสือทั้งสิ้นอันนี้ ซุปสิ้นเขา ซุปสิ้นเขากระโปรงซุปเสือเขากระโปรง แล้วแหละ พอดีงามบ่ ซบเขา
ตามมาด้วยขบวนย่อนักเรียนสั้นมสอง
ซบกว่าเสือไหมเสือ สิ้นอีกพวกกระโปรงอีก
คำขวัญ พร้อมใจเล่นกีฬาใช้ชีวิตอย่างเลิศค่าบ่พึ่งพายาเสพติด จับป้ายห้องโดยนางพุทธสวรรค์ปัญญาไซห้องมสองสาม ผู้ประจำห้องมสองหนึ่งอาจารย์บุญเฮือนพุทธากวนห้องมสองสองอาจารย์มะวีวันอินทวงศาห้องมสองสามอาจารย์ติ้งพรหมณีมหานาม
มีแห้งแล้วแล้ว
บอกบอก
ตามมาด้วยขบวนนอกนักเรียนชั้นมหนึ่งคำขวัญเสียเหือให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด จับป้ายห้องโดยนางบุญดาวันพันมณีห้องหนึ่งสอง ครูประจำห้องมหนึ่งหนึ่งอาจารย์ลิต้าแก้วดวงดี
ข้าวไปพด มัน
ห้องหนึ่งสองอาจารย์ก้าณรงค์
สามโมสี่ได้ใช้มีห้อง
พัน ห้องมหนึ่งสามอาจารย์บุญดาวันธรรมภูวงศ์
สาม สั้นละ มอต้นสั้นละสามสั้นละสี่ แต่มอปลายสั้นละ อันขบวนยังอันนี้คือหลายแท้ มหนึ่งมหนึ่ง มหนึ่ง
หลายแท้
สี่ห้อง
สี่ห้อง
สามห้องห้องสี่สิบบาท
สามห้อง เออมหนึ่งหลายเนาะ
แม่งฮอด หลายสีเลยก็ได้ สามห้อง
ต่อไปแม่นขบวนศิลปะวรรณคดีของโรงเรียนมสบ้านพีน จับป้ายโดยนางนันทลีแก้วแสนหักห้องมห้าหนึ่ง คำขวัญศิลปะโดดเด่นงามพร้อมวัฒนธรรม
อย่างยากเนาะ แต่เขาคอยเป็นยับไปอีก คนเลยได้แบบนี้นะเขาก็ เขาก็
ต่อไปเชิญคณะประธานครูอาจารย์แขกที่เข้าร่วมลุกขึ้นเคารพธง ทั้งหมดตรง
ประจำที่ และผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมและประถม อ้อมข้างตลอดฮอดครูอาจารย์และน้องนักเรียน ทั้งหญิงชายที่นับถือและฮักแพง การศึกษาแม่นกระบวนวัดแห่งการเรียนการสอนทางด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ วิทยาศาสตร์สังคม การค้นคว้าวิทยาศาสตร์การเมืองเพื่อสร้างคนให้มีการขยายตัวอย่างฮอบด้านสร้างคนให้มีคุณสมบัติศีลธรรมปฏิวัติ มีความรู้ความสามารถ มีวิชาชีพมีสุขภาพ
รับการสนับสนุนจาก องค์การจัดตั้งขั้นเทิง สายตั้งสายขวางจากอำนาจการปกครอง แต่ละขั้น จากพนักงานทหารตำรวจคณะพัฒนาการศึกษาขั้นบ้าน สมาคมพ่อแม่นักเรียน และศิษย์เก่าและจากพ่อแม่ประชาชน นอกจากนั้นโรงเรียนมส ยังมีสถานที่สนามการแข่งขันกีฬา เช่นเดินบ้านเตะหนึ่งเดิน เดินบ้านทุ่งหนึ่งเดิน เดินตะตะตะต้อ
ตอนนี้ก็มาฮอดงานแล้วและกำลังพากันรับประทานอาหารกันอยู่เนาะ มามาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ